สวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้แน่นอนจ้ะทุกท่านวันนี้แบบดูเป็นกันเองมากประทานโทษนะคะ เล่นไปหรือเปล่า ทุกท่านนะคะยังอยู่กันกับ podcaster โนมีเช่นเคยนะจ๊ะ และสัปดาห์นี้ค่ะ อยากจะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เราไปฟังนะ ต้องบอกเลยเป็นคอนเทนต์ copy จาก Matt D'Avella นะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้ไอเดียดีนะก็เลยจะมาชวนทุกท่านมาฟังเรื่องราวของ Matt D'Avella ซึ่งเป็นคนทำสารคดีของทีม theminimalist.com นะคะ ซึ่งตอนนี้สารคดีตัวนี้ออกมา 2 ตัวเนาะในปีที่ไม่ห่างกันมาก ใครที่ยังอยากจะดูนะพิมพ์คำว่า minimalism minimalist เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วใน Netflix ของท่านนะคะ ก็มี 2 เรื่อง คนนี้เป็นคนกำกับนะ เราก็ไม่น่าเชื่อว่าเอ้ยวันหนึ่งผู้กำกับกลายว่ามาทำคอนเทนต์เป็น minimalist นะคะ แล้วคนตามตอนนี้ประมาณ 3 ล้านกว่า ส่วนตัวตามตั้งแต่สมัยที่แบบคนตามเขาหลักหมื่นนะ ทุกวันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากบอกว่าภูมิใจมากนะที่แบบเหมือนตามในเลข 5 หลักนะตอนนี้เป็นแบบ 7 หลักแล้ว <laughs> คือไม่มีรางวัลอะไรให้นะ แต่รู้สึกแบบเหมือนโตมากับ Matt D'Avella แต่เดิมเนี่ยค่ะก็จะติดคอนเทนต์เขามากใน YouTube เขาจริงๆเขาทำพอดแคสต์ด้วยแต่ว่าไม่เคยฟังพอดแคสต์เขาเลย ดู YouTube ตลอดเขาก็แบบไปสรรหานะ คือสุดท้ายคนทำคอนเทนต์ด้าน Minimalist เนี่ย Minimalism ทั้งหลายเนี่ยนะคะทำคอนเทนต์แบบเป็น pattern นี้หมดเลยหนึ่งมาแล้วต้องมีเรื่อง productivity แต่ละวันทำอะไร การทดลองใช้ชีวิตนะคะ การเป็น Minimalist นะคะ เก็บเงินยังไง มันจะวนเวียนตึงวนเวียนแต่เรื่องพวกเนี้ย ซึ่งต้องบอกทุกท่านว่าหลายครั้งหลายคนที่เราดูจากหลายๆคนเลยนะ คอนเทนต์มันจะซ้ำแต่แอบพูดนิดหนึ่งได้ไหมว่าในฐานะเราเป็น minimalist อะเราดูเรื่องพวกนี้แล้วบางครั้งเราดูคลิปเดิมๆมันหลายครั้งด้วย เราไม่เคยเบื่อเลยที่ดูเรื่องอะไรพวกเนี้ย แต่มันอาจจะมีเหมือนกันนะ ถ้าเอางี้ ถ้าคนบอกว่าทำคอนเทนต์หลักๆ คือเป็นตัวเองอะเป็น minimalist ทำคอนเทนต์อะเราจะสนใจมากกว่าคนที่ทำเรื่องพวกจิตวิทยา how to แล้วมาทำคอนเทนต์ minimalist ทั้งที่คนทำคอนเทนต์ minimalist ทุกท่านทดไว้ในใจก่อนนะคำประโยคเหล่านี้มันจะงงมาก แต่คนที่ทำ minimalist ก็ทำคอนเทนต์ประเภท self help นะคะทำคอนเทนต์ประเภท how to เหมือนกัน แต่เรากลับไม่รู้สึกเบื่อ อันนี้มันอาจจะเป็นจิตวิทยาเบื้องหลังในสมอง สักส่วนของเราก็ได้นะ ที่แบบพอเขาบอกเขาเป็น minimalist โอเคเลย ปังมาก number one แต่พอบอกว่าเอ้ยนี่เป็นแบบนะอารมณ์ทำคอนเทนต์ self help นะ how to แล้วค่อยมีคอนเทนต์ minimalist สอดแทรก แล้วบอกว่าตัวเองเป็น minimalist ทีหลังอะเราแบบ ยังไงชอบกล แต่นี่แล้วแต่จริตทุกท่านนะคะ อันนี้บอกส่วนตัว นี่พอดู Matt D'Avella รอบนี้ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเอามาคุยทำไมก๊อปคอนเทนต์เขาเนาะต้องบอกว่าเราประทับใจ คือเราเคยทำและเคยจัดรายการนี้มาเมื่อสักแบบ 3-4 ปีที่แล้วอะก็คือเรื่องของการนับสิ่งของที่มีอยู่ในบ้านเราจริงๆนะคะซึ่งเราอะยอมแพ้ไปก่อนในคราวที่แล้วด้วยความว่าปัญหาชีวิตมีค่อนข้างเยอะว่าหนึ่งนะคะ จะนับหลังไหนเพราะว่าเราจะมีบ้านเดิมคุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีของเราอยู่เวรกรรมมากนะถัดไปคือบ้านหลังปัจจุบันที่มีของเราอยู่นะคะทีนี้ แมทเขาก็ย้ายบ้านไปหลายที่เหมือนกันนะคะก็คือจากในอเมริกาก่อนแล้วเขาก็ย้ายไปที่ออสเตรเลียนะปัจจุบันนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนเนาะเขาก็จะเหมือนอธิบายในแต่ละครั้งว่าพอย้ายไปเนี่ยต้องมีอะไรมั่งข้าวของยังไงมีการแพ็คของอย่างไรนะคะ พอเนี้ยเขาบอกเขาทดลองนับ เราก็เคยทดลองแต่อย่างที่บอกว่ายอมแพ้แล้วเดาเองว่าเราน่าจะมีของประมาณ 3,000 กว่าชิ้นเพราะว่าเหตุที่เยอะขนาดเนี้ยเพราะเรานับรูปภาพเป็นใบๆ ซึ่งเราเขาก็ต้องบอกว่าถ้าเป็น minimalist เนี่ยเขาก็แนะนำให้สแกนแล้วเก็บซึ่งปัจจุบันก็แบบ Google Drive ใดๆเนาะคือรูปพวกนี้หลายๆครั้งมันมาก่อนการที่จะแบบเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์หรือแบบนึกออกไหมคะยังอารมณ์เป็นเวอร์ชั่นแบบเราใช้ floppy disk อะไรประมาณนี้ทุกท่านพูดอย่างนี้ปุ๊บเด็กๆคงไม่ get ละอะไรคะ floppy disk <laughs> ประมาณนี้นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นหลายรูปมันยังไม่ได้ถูกบรรจุเข้าไปในระบบนะซึ่งเราถามว่า ขนย้ายจากของบ้านหลังนั้นมาบ้านเราได้ไหมแล้วก็เอาให้นักศึกษาไปจ้างนะแบบใส่รูปเราเข้าไปในแบบ Google Drive อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมันก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วอีกอย่างนะต่อให้จ้างไปอ่ะเราเองพวกรูปรับปริญญารูปแบบตอนเป็นเด็กอะไรเงี้ยคือเรามันไม่มีใครมาดูรูปเรานอกจากเราอะนะอีกทีขอโทษนะไม่ได้แช่งตัวเองว่าอีกทีคืองานอย่างว่าเลยนะไม่ใช่งานแต่งนะคืออีกทีคืองานแบบสิ้นชีพอะไรเงี้ยนะคะซึ่งแบบเราก็ไม่แน่ใจว่าแล้ว so what นะคะคือเพื่ออะไรอะไรเงี้ย ก็เลยยอมแพ้ไปแล้วก็แบบ ไปตีตัวเองว่าแบบ 3,000 อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราควรจะแบบน่าจะทดลองมานั่งนับกันดีนะว่าเราแบบเฮ้ยตกลงไอ้ที่บอกว่าเราเป็น minimalist อะมีกี่ชิ้นปรากฏแมตติวาระพอแกนับอะค่ะคือเนื่องจากเขาอยู่บ้านกับแฟนเขาคือแนตาลี ซึ่งแนตาลีเนี่ยบอกว่าตัวเองอะไม่ใช่ minimalist แต่ก็คือโอเคได้อิทธิพลอยู่แล้วล่ะเขาอยู่ด้วยกันนะเนาะส่วนแมตติวาระบอกอ้าวผมเนี่ยเป็น minimalist ปรากฏว่านับของเนี่ยได้มา 1,600 กว่าชิ้นนะแต่ว่าของบางอันเนี่ยมันจะหมดไปเช่นแชมพูอะไรพวกเนี้ยแมทบอกว่าถ้าตัดของพวกแบบอุปโภคบริโภคที่จะต้องหมดไปแบบนั้นอะก็จะมีของประมาณ 1,300 กว่าชิ้น ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่าเฮ้ยคนที่แบบทำคอนเทนต์เดี๋ยวเราจะเห็นทำคอนเทนต์แข็งมากเลยโอ้ยแบบฉัน own แบบ100อย่างฉันเป็นเจ้าของเพียง100สิ่งฉันเป็นเจ้าของ150ฉันเป็นเจ้าของ47ชิ้น15ชิ้น30นะคือเป็นคอนเทนต์ที่จะทำสร้างความปวดหัวให้พวกเราซึ่ง เรารู้อยู่แล้วในใจว่า100ชิ้นนี่ก็ยากมากหลายคนบอกโอ๊ยกระจอก100ชิ้นอย่าลืมนะทุกท่านวิธีการนับเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ท่านก็ต้องนับนะเฟอร์นิเจอร์ในบ้านอะไรเงี้ยคือพวก100ชิ้นบางทีเขาจะหลีกเลี่ยงการนับเฟอร์หรือบางทีเขาไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยซึ่งท่านทนได้ไหมล่ะถ้าท่านทนได้ท่านก็ลองไปดู challenge ตัวเองนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าอ่ะมาที่แมทต่อเนาะแมทเขาก็บอกวิธีการนับของนะคะคือเขาบอกว่ามันปวดหัวมากเพราะของบางอย่างเนี่ยมันมาเป็นกลุ่มก้อนยกตัวอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเราไปซื้อเหมือนที่หนีบเข็มกลัดคือมันใช้แบบพวกในงานอะไรเงี้ยต้องก็คือจำเป็นต้องซื้อเข็มกลัดนะแล้วเข็มกลัดในเวลาใช้ไปบางทีมันหักมันงอมันเสียหายง่ายเนาะแล้วเข็มกลัดเนี่ยเราซื้อเป็นพวงเล็กๆพวงนึงมา15เข็มกลัดถามว่าเนี่ยแมทก็ถามเลยนะแล้วมันจะนับกันกี่ชิ้นนะคือสุดท้ายมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่ตายตัวมันขึ้นกับความสบายใจเรานะคะซึ่งเราเห็นการนับที่แบบ ก็นับรวมๆเป็น1 unit เราว่าอย่างเงี้ยได้นะส่วนตัวรับได้แต่บางคนเรารับไม่ได้เช่น <laughs> คืออันนี้เขารับได้ก็อันนี้ไม่ได้ว่ากันแต่เรารับไม่ได้คือเช่นบางคนบอกว่าอ่ะหนังสือทั้งหมดที่มีเนี่ย นับเป็น1 unit อ่ะอย่างเงี้ยเราไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของเป็นชิ้นไง นึกออกไหมคะเป็นของแบบหนังสือ50เล่มก็นับเป็น50สิจ้าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเข็มกลัดซึ่งมันเวลาซื้ออ่ะมันไม่ได้มา1อ่ะมันมาเป็นพวงหรือกิ๊บติดผมแบบเนี้ย คือแมทเขาก็แบบบางอันเขาต้องนับหน่วยเนี่ยเป็น1ซึ่งเราอ่ะปรากฏว่าเราปีที่ผ่านๆมานะคะที่เราบอกว่าเราซื้อของ65ชิ้นมั่งปีนี้เราซื้อของ70ชิ้นคือเรานับเป็นชิ้นดังนั้นปีนี้เพิ่งซื้อเข็มกลัดไปเนาะก็เท่ากับเนี่ย10กว่าชิ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วพอมารวมทีหลังเนี่ยว่าแบบโอ้โหมีกี่ชิ้นมันก็จะทำให้ตกใจก็เลยแอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น เหมือนกับสินค้าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นลักษณะมาด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเปล่านะเช่นแบบพวกพวงกุญแจอะไรเงี้ยแต่นั่นก็เป็นเซตเราก็ต้องนับแยกชิ้นเนาะอ่ะอย่างไรก็ตาม ทีนี้พอเขาเคลียร์เรื่องนี้เสร็จเนาะว่าแบบบางอันจะนับรวมบางอันนับแยกได้ก็นับนะคะ เขาก็บอกว่าสิ่งที่มันดีเลยนะคือให้เริ่มจากแบบห้องในบ้านเนี่ยให้เริ่มจากห้องใดห้องหนึ่งซึ่งแบบมันนับง่ายก่อน <laughs> อันนี้คือเริ่มจากเขาบอกเนี่ยเขาไปเริ่มนั่นเลยเหมือนอารมณ์ห้องนั่งเล่นมันง่ายนะเขาก็ไปนับว่าแบบมีโซฟาซึ่งเราอ่ะก็มองว่าเฮ้ยจริงๆบ้านแมตติวาร่าโล่งกว่าเราอีกนะ แต่พอนับไปมันเยอะโซฟาหนึ่งแต่บนโซฟามีหมอนอยู่ประมาณ6 7 8ใบจ้านะคะซึ่งของเราเองอ่ะเราจะไม่มีโซฟาแบบนิ่มๆในบ้านแต่ว่ามีโซฟาแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมากับบ้านอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นโซฟาเป็นไม้อะไม้สักคือชื่อว่าหลายบ้านชอบมีอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะไม่ได้นอนอ่ะก็คือเอาของไปวาง <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะซื้อน้ำมาเป็นแพ็คก็เอาน้ำไปวางบนไอ้เขาเรียกว่าเตียงตั่งนอนอะไรไม่รู้เรียกอะไรอีเนาะในลักษณะเช่นนั้นนะคะก็คือเริ่มจากการนับเป็นห้องๆ ทีนี้งานมันจะเยอะมาก Matt D'Avella บอกจริงๆคือเหนื่อย คือนับเป็นห้องเสร็จทุกท่าน ท่านจะต้องมาแยกเป็น category ว่า เช่นนะคะ item ที่เกี่ยวกับด้านเครื่องนอนสมมติเนาะ หรือท่านจะ subset item ที่เกี่ยวกับด้านเอกสารนะ document ท่านมีกี่ชิ้น item ที่เกี่ยวข้องนะเป็นปัจจัดเป็นประเภท ในห้องน้ำเนาะ ประเภทอันนี้ ประเภทเกี่ยวกับรถยนต์ยานพาหนะนะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะคะที่มันนับไปอยู่กับใครเขาไม่ได้แบบนั้นนะคะ ทีนี้ ตรงเนี้ยมันมีหลากหลายประเภทมาก เราก็จะแนะนำทุกท่านว่าถ้าจะนับ จงนับแล้วแต่ความสะดวกในใจของท่านนะคะส่วนตัวเนี่ยพอ Matt D'Avella บอกเอ้ยเริ่มจากห้องที่มันของน้อยเนี่ย เราหลับตาเราจะเห็นเลยทุกท่านว่าบ้านเราในห้องไหนบริเวณไหนที่ของน้อย แล้วเราจะเห็นเลยนะว่ามันจะมีจุดบอดอะเฮ้ยบางห้องของเยอะอย่างแบบไม่น่าให้อภัยนะคะ แล้วแมทก็อันนี้มีข่าวเซอร์ไพรส์คือแมทอะเขาก็นับเสื้อผ้า ปรากฏว่าจริงๆพอนับไปทั้งหมดคือเขาทำสถิติดีมากเลยนะ คือจะทำว่าจากสมมติ1,000กว่าชิ้นเนี่ยเสื้อผ้าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะพอเราจัดแยก category เราทำเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นเลย ปรากฏว่าสิ่งที่เยอะนะคะก็คือเสื้อผ้านี่แหละ ของแมทเองเนี่ยก็คือ80กว่าชิ้นนะแฟนเขาก็คือคูณ2รู้สึกเขาจะ87ชิ้นแฟนเขาคูณ2ไป เราเนี่ยไม่กล้านับเพราะเราเพิ่งซื้อกางเกงมากางเกงทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งซื้อกางเกงไว้ใช้นอน คือนึกใจนับเนี่ยน่าจะ100กว่าชิ้นนะแต่สุดท้ายน่าสนใจมากว่าแมทอะบอกตัวเองมาตลอดว่าเป็น minimalist แต่รวมของที่เป็นของตัวเองกับของแฟนแยกกันอะปรากฏว่าแฟนนะมีของน้อยกว่าจ้า ซึ่งแมทบอกว่าของเขาเนี่ยที่มันจะไปตายเลยนะ คือเขาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เขาเป็นเหมือนคนทำสื่อ แล้วคือเขารับทำหลายงานอะไรเงี้ย ดังนั้น tool ที่เกี่ยวกับกล้องนะเลนส์กล้องของเขามันจะเยอะ มันก็เลยไปทับของแฟนเขาจนกระทั่งในที่สุดแล้วเขาพ่ายแพ้ เขาบอกโหแบบ คือเราเข้าใจนะ คนแบบบอกว่าตัวเองเป็น minimalist อะนับมาเวรกรรมของเกี่ยวกับคนที่บอกว่าตัวเองแบบเป็น normal แบบไม่ได้เป็น minimalist ไม่ได้บังคับตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยจะมาชวนทุกท่าน คือวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่แบบมันดูไม่มีอะไรนะ แต่คือฟังดูแล้วง่ายอ้าวเริ่มจากห้องที่ของน้อย แล้วก็วนไปทุกห้อง ถัดมาพอนับนับนับของคุณต้องแยก item ไปด้วยนะคะ ว่า item นี้อยู่ประเภทไหนนะคะจัดทำเป็นประเภทประเภทซะ แล้วถ้าคุณมีแฟนอะอย่างแมทเนี่ยเขาก็บอกเลยเขาแยกของเป็น3แบบ1นะคะของที่เป็นของแมทคนเดียว2ของที่เป็นของภรรยาเขานะคะของนาตาลี3ของประเภทที่ใช้ร่วมกัน เช่น จานชามช้อนส้อมนะเครื่องครัวทั้งหลายแบบนี้มันไม่มีทางที่จะเป็นของคนใดคนหนึ่งแล้วยกเว้นว่าอาจจะมีแก้วประจำตัวอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้มันก็ไม่ปวดหัวหรอกถ้าท่านอยู่คนเดียว พูดตามตรงคือมันจะปวดหัวและถ้าท่านอยู่กับหลายคนในบ้าน เราเสนออย่างนี้นะทุกท่านเป็นไปได้ไหมว่าเบื้องต้นนะนับของตัวเองก่อนแต่หลายคนมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าพอมันมีของใช้ในบ้านร่วมกันเนี่ยมันต้องไปนับอะแต่เราก็เลยคิดว่าอะถ้าสุดๆแล้วนะหนึ่งถ้านับเฉพาะของตัวเองแล้วสองคือท่านนับใช้ของที่ใช้ร่วมกันนะห้ามนี่บอกงี้ได้ไหมห้ามอุบอิบนะอย่างเราบางทีแบบเอ้ย โซฟาฉันไม่ได้ซื้ออย่าฉันไม่นับแต่ท่านใช้ไงอย่างน้อยมันอยู่ในบ้านที่ท่านใช้ร่วมกับชาวบ้านน่ะเราเองนะขอแนะนำว่าเราก็จะนับส่วนตัวเนี่ยจะนับของที่ทั้งนับแบบแมทเลยคือของนี่ที่มันจะหมดไปเช่นสมมติโรลออนยาสีฟันแปรงสีฟันเราก็จะนับเพราะมันเป็นของแต่จะมีหนึ่งสิ่งที่คิดเหมือนกันว่าไม่นับนะก็คืออาหาร เช่นนะ ซื้ออกไก่มาอย่างเงี้ยคือของพวกนี้แบบยังไงมันต้องโยนทิ้ง <laughs> อยู่แล้วถูกไหมคะมันอาจจะไม่เหมือนกับซื้อสมมติซื้อแก๊สปิกนิกอะไรเงี้ยเนาะตราบใดที่ยังแบบไม่ได้ใช้แล้วก็คิดว่ามันยังเหลือแก๊สที่อัดอยู่อะไรเงี้ยเราก็ยังเก็บมันไว้เป็นต้นเนาะก็จะรู้กันว่ามันจะมีหนึ่งประเภทที่แบบอ่ะเราจะไม่รวมคืออาหารแต่พูดอย่างนี้ไม่ได้อีกเพราะว่าพวกซอสเป็นขวดๆอะเราก็นับคืออาหารที่มันเก็บอันนี้ดีกว่าอาหารที่มันเก็บได้นาน มีวันหมดอายุเหมือนกันแต่เป็นปีอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะนับแต่ตัวนี้ตัวเองอะแอบขี้โกงหน่อยนึงคือกลายว่าจะมีของที่เราไม่นับคือของสุนัขที่เราเลี้ยงเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราแต่ทางที่จริงอะถามว่าแบบพูดในเชิงความเป็นจริงนะเราแอบรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้แล้วจริงๆก็ต้องนับไปด้วยยกอย่างเช่นอาหารเขาเป็นถุงซื้อมากักตุนเท่าไหร่แบบนั้นนะคะอันนี้คือแล้วแต่ความสบายใจทุกท่านเลยว่าท่านจะแบบอุบอิบแบบเราไหมซึ่งส่วนตัวแอบคิดนะถ้านับจริงมันควรจะนับหมดเนาะใจเรานะไม่ได้อะนับของหมาไม่ได้แต่ถ้านับเป็นชิ้นเช่นนะสมมติของเล่นเนี่ยอาจจะนับไปแต่ว่าถ้าแบบเป็นอาหารซองๆของน้องเนี่ยแบบไม่ค่อยอยากนับไม่รู้ทำไมเหมือนกันทุกท่านคือรู้สึกว่ายังไงมันไปแน่นะแต่ทั้งที่ ลักษณะคล้ายกันพูดอย่างนี้เนาะแต่แม็กกี้ซอสทั้งหลายเราเนี่ยคือเราดันนับนะมันก็ดูแอบไม่ไปด้วยกันนิดนึงทีนี้ส่วนตัวถามว่านับมาหรือยังนะคะไม่ได้นับว่ามีกี่ชิ้นเพราะว่ามันเยอะมากเอาเยอะจริงๆทุกท่าน แม้กระทั่งในบ้านเอาเฉพาะบ้านที่ตัวเองอยู่ หนังสือเนี่ยก็ปาเข้าไปแบบ150เล่มนะคะ150เล่มโดยประมาณกลมๆ150เล่มในบ้านเนาะแต่ถ้าไปบวกที่ทำงานก็เอากลมๆอีกนะวงเล็บประมาณ200เล่มกลมๆเลยซึ่งเราต้องบอกว่า200เล่มเนี้ยไม่ใช่ทุกเล่มที่ตอนจนเราเกษียณเราจะได้อ่านเราเชื่อว่าเช่นนั้นเพราะว่าความชอบเรามันได้เปลี่ยนไปวันที่เราซื้ออะเรารู้สึกเราชอบเล่มนี้แต่แบบพอในวันนี้นะเอาเฉพาะวันนี้เลยบางเล่มเปิดไปแบบยี้เลยทุกท่านยี้คือไม่ได้ว่าเล่มเขาไม่มีคุณค่านะคือมี แต่มันเลยจุดที่เราอยากจะกลับไปอ่านแล้วอะ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะเด็กๆอ่ะจะมีช่วงแบบม.ต้นนะคะเห่อสามก๊กดูซีรีส์อ่านหนังสือ นะคะแต่ปัจจุบันก็คือลืมไปเยอะแล้วนะปรากฏว่าพอมาตอนนี้ให้ย้อนกลับไปอ่านฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน3เล่มใหญ่ๆตอนนี้อยู่ที่บ้านนะอยากจะเอาไปขายอะเอาพุ่งตรงคือให้อ่านไม่อ่านแล้วพอแล้วไม่อยากรู้แล้วอะไรเงี้ยคือมันเลยจุดนั้นจริงๆนะคะทีนี้ก็เลยบอกท่านว่าเดี๋ยวเรามานับไปด้วยกันไหมนะคะส่วนตัวยังไม่ได้นับรู้สึกผิดจังเลยแล้วว่าเมากับท่านบอกว่าให้ท่านไปนับแล้วน่าเกลียดเนาะแต่ว่าตัวเองก็ยังไม่นับแต่เดี๋ยวจะทำเป็นแบบ แคตตากรีให้แบบแอบเมาคร่าวๆแล้วกันนะว่าแบบสรุปว่าเราจัดอะไรบ้างเพราะว่าหลายอย่างเราจะจัดไม่เหมือนกับนาตาลีกับแมตติบาร่า คือบางอย่างเราไม่มีแล้วบางอย่างเขาก็ไม่ได้จัดของเราเนี่ยจะไปเยอะเนี่ยเราคิดว่าเสื้อผ้าเยอะแน่นอนแต่อีกอันที่เยอะแล้วแบบ เสียใจอ่ะก็คือหนังสือ ไม่น่าเลยทุกท่านคือเนี่ยมันแรงกล้าเข้ามาทีเนี่ยกลิ่นมันแรงว่าแบบอยากจะขายคือตัดใจบริจาคไม่ได้เพราะว่าเป็นล็อตที่แบบหนังสือยังไม่ได้อ่านอะว่าง่ายๆนะคะหนังสือบริจาคปกติจะเป็นอ่านแล้วแล้วก็ร้อยไปอันนี้คือแบบทำใจไม่ได้เลยคิดว่า จะขายนะคะกำลังคิดหาหนทางว่าเอ๊ะแต่มันหลายร้อยเล่มอย่างเงี้ย200เนี่ยน่าจะขายอย่างน้อยสัก100เล่มขึ้นไปเนี่ยเอ๊ะเราจะไปฝากใครขายเพราะคือพูดตรงเป็นคนทำมาค้าขึ้นไม่ค่อยเก่งนะคะถ้าขายอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่เคยโพสเคยขายไม่ค่อยได้เดี๋ยวว่าจะแบบไปให้ใครทำดีนะคะเดี๋ยวลองดูเนาะอุ้ย EP นี้ทุกท่านดูแบบฟังมาแล้วไม่ได้เลยเพราะว่าได้แต่คำว่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะคะแต่มันจะเห็นพอเขียน list มาเป็นของอ่ะมันมีบางอย่างจริงที่เหมือนรอบริจาคแต่ว่ายังไม่ได้ทำดังนั้นถ้าทำได้ท่านก็เคลียร์เลยนะคะอาจจะจัดเป็นอย่างนี้หนึ่ง นะอย่างที่บอกนะเอาใหม่เนาะท่านถ้าอยู่บ้านคนเดียวโชคดีไปถ้าท่านอยู่ร่วมกันของท่านของแฟนท่านหรือของท่านคนเดียวก็ได้ของใช้ร่วมกันนะคะถัดไปแยกประเภทพอแยกประเภทแล้วมันก็จะเห็น item ว่ามีอะไรบ้างถัดไปจากการที่แยกประเภทนั้นท่านทำเป็นเปอร์เซ็นต์ให้หน่อยมันจะได้ตึงทำให้รู้ว่าเฮ้ยท่านมีของแบบนี้เยอะนะคะหรือเป็นจุดบอดของท่านถ้าให้เจ๋งกว่านั้นนะแต่เราคิดว่านี้เหนื่อยไปเขียนราคาของของด้วยคือล่าสุดอะเราทำการประเมินราคาของหนังสือค่ะที่เรายังไม่ได้อ่านสรุปคือเอากลมๆอีกคือมัน 80,000 กว่าบาทเราก็ตีสูงเลยเป็น 90,000 คือตอนแรกอะเหมือนมันทำใจไม่ได้จริงๆทุกท่านทำใจไม่ได้ที่จะแบบเราจะปล่อยหนังสือมูลค่า 90,000 ทิ้งไปเหรอดูสิอาจารย์ปิยบุตรยังรายงานเลยว่าตัวเองมีหนังสือมูลค่า1 ล้านบาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็คิดว่าอ่ะตอนนี้เริ่มจะมี biz model อันนี้ชวนทุกท่านคิดเนาะพวกที่มีหนังสือกองดองแล้วจะไม่อ่านเนี่ยเราเลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมคือเราอะตอนนี้อ่านหนังสือฟรีแล้วเราก็จดล่าสุดนี่ น่าจะแบบไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ยควรจะอ่านได้เกิน 100,000 บาทภายในก่อนอายุ40อ่านฟรีนะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะคือตอนนี้มันอ่านได้เรนจ์อยู่ที่ 80,000 กว่าบาทแล้วที่อ่านฟรีมานะคะคือสั่งหนังสือเข้าห้องสมุดไปอ่านที่เคปาร์คหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นเช่นนี้เรายอมทิ้งไอ้ 90,000 บาทที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้อ่านไหมคือยังไงมันก็ไม่อ่านอ่านไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบเอามาทบกันแล้วเท่ากับศูนย์พอดี <laughs> ซีซั่นนี้แล้วก็พยายามอ่านหนังสือต่อไปให้มันแบบเหมือนสะสมอะนะคะคือส่วนตัวเดี๋ยวนี้เวลาอ่านหนังสือจบแต่ละเล่มจะเขียนเลยว่าอ่านจบวันที่เท่าไหร่ในแต่ละเดือนเราต้องเขียนอ่านจบวันที่เท่าไหร่ราคาหนังสือกี่บาทเพื่อที่จะสรุปทีเดียวว่าในเดือนนี้อ่านหนังสือไปแล้วกี่บาทวงเล็บฟรีแล้วก็รวมๆ12เดือนเท่ากับทั้งปีฟรีกี่บาทแล้วก็มารวมกันตั้งแต่กลับประเทศไทยเนี่ย ประมาณ 2558 ถึงเนี่ย 2565 เนาะถ้าปีนับปีนี้ไปด้วยอ่านหนังสือฟรีไปแล้วกี่บาทตรงนี้อาจจะคิดเพื่อให้สบายใจนี่ก็แบบแนะนำทุกท่านนะคะเอาแหละวันนี้ถือว่าเป็นตอนสั้นหนักเหินจังเลย เดี๋ยวยังไงดูกันนะในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวถ้าแบบนับเสร็จนะหรือไม่เสร็จยังไงก็ถ้าไม่เสร็จก็จะทำเป็นเนียนแล้วคุยประเด็นอื่นไปเลยนะแต่ชักชวนทุกท่านท่านมาประกวดให้หน่อยแล้วท่านเขียนให้หน่อยว่า Matt D'Avella ทำไว้ที่ 1,600 เราอะจะเยอะหรือจะน้อยกว่านั้นหรือท่านจะเป็นหนึ่งในสมาคม มีของน้อยกว่า150ชิ้นโอ้นี่จะตื่นเต้นมากถ้าท่านทำได้นะคือยินยอมมอบตำแหน่งมงลงให้เลยเฮ้ยเราเดี๋ยวทำ Minimalist Award ดีกว่านะคะได้รางวัลไม่มีโล่ให้นะคะมีเพียงแค่ประกาศนียบัตรออนไลน์นะซึ่งก็ไม่ต้องโหลดมาเปิดไว้ดูแล้วก็ดูต่างหน้าขำๆแล้วก็ ไม่มีแค่เปลืองพื้นที่ทางอินเทอร์เน็ตบนคลาวด์ใช่ไหมแต่ว่านอกจากนั้นไม่มีอะไรค่ะจะไม่มีโล่ให้เดี๋ยวอาจจะแข่งขันกัน <laughs> นะคะคิดไปเรื่อยแล้วเราสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่คิดถึงทุกท่านเหมือนวันนี้เมาส์แบบ เหมือนเมาส์แบบเป็นตอนแรกนะที่รู้สึกเมาส์แล้วยังไม่เต็มอะด้วยเหตุผลที่ว่าอ๋อเพราะเรายังไม่ได้นับของของเรามาแล้วเราก็มีตัวเลขเดิมอยู่นั่นน่ะคือ 3,000 ชิ้นคือชื่อว่าอยู่บ้านหลังเนี้ยน้อยกว่า 3,000 ชิ้นแน่นอนแต่จะถึง 1,000 ไหมโอ้ยเสียวไส้ทุกท่าน ยังไงฝากงานกันเนาะทุกท่านเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่กับ Minimalist Diary นะคะสำหรับวันนี้รักและคิดถึงทุกคนนะคะดากันดานะคะสวัสดีค่ะ